มาค่ะมังก็ค่ะแม่หนึ่งสอง
ยิ้มคร
ยิ้มค่ะหันึ่งสอง
บ หายเฮ็ดยาง
หนึ่ง
แม่ร้องไห้ทำไมนี่
แม่แม่ที่ตามแม่บักหลามากับแพ้วพราวมาแม่แม่ได้โตให้บักหลาร่ำร่ำรวยๆเด้อ
ครับผม
เข้าใจเพราะว่าแม่ก็ แขนทิ้งคือกันแม่ แล้วก็ได้กินยาจิตเวชอยู่ซุมื้ออยู่แต่ว่าบางครั้งแม่ก็อาจสิบ่ได้เข้าเบิ่งใน ในนี่ไปไหนนะเพราะว่าแม่ก็บ่ค่อยมีเงิน ร่ำร่ำรวยรวยนะลูกเอ้ย
ขอบคุณมากแม
เพราะว่าแม่แม่เคยผิดหวังมาแม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าเท่าทุกมื้อนี้
่ ตอนนี้ดีแล้วล่ะตอนนี้ดีแล้วดีแล้วแม่ดีแล้วตอนนี้ดีแล้ว
ลูกหลานร่ำร่ำรวยๆเด้อ
ทุกอย่างดีแล้ว แดนเซอร์เขาเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถถอยเขาเลย
อ๋อโอเค
เดี๋ยวขอทางนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอกไปนี่